สวัสดีครับนักเรียน แนวข้อสอบเรื่องของแข็งของเหลว ขั้นพื้นฐานนะครับ ช่วงที่สี่นะฮะ ช่วงนี้จะมีการคำนวณ เด็ดๆอะไรบ้าง เรามาดูในการตรวจสอบขั้นพื้นฐานของ ช่วงนี้นะครับ เรามาดูเลยนะครับ เขาบอกว่าก๊าซมีเทนนะครับ เคลื่อนที่ได้ระยะทาง สาม เมตรต่อวินาที ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ณ อุณหภูมินี้เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินาที อ่านละครับ เรามาดูนะครับ ปัญหาจากโจทย์นี้เขา ถามระยะทาง นะครับ แต่ก่อนที่เธอจะรู้ระยะทางได้ เธอต้องรู้อัตราการแพร่ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซะก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาหาระยะทางว่า สิบห้า วินาทีเนี่ยจะแพร่ได้ระยะทางเท่าไหร่ เรามาดูครับ อันดับแรกก็คือสูตรนะครับ เขียนสูตรซะก่อน นะฮะ แทนค่า นะครับ ให้ อาร์ หนึ่ง เป็นของ มีเทน อาร์ สอง เป็นอัตราการแพร่ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์มัน square root เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็คือ หกสิบสี่ ส่วน สิบหก เพราะฉะนั้น R ได้ออกมาก็คืออัตราการแพร่ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ เมื่อได้มานี้เรียบปั๊บเราก็มา ดูว่าอัตราการแพร่เท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา แทนค่า เราก็มาหาระยะทาง ก็ได้ ยี่สิบสองจุดห้า เมตรต่อ ยี่สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ มันคำตอบเป็นข้อที่สอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า ก่อนที่เราจะไปหาระยะทางหรือหาเวลาก็ตาม เธอต้องรู้อัตราการแพร่ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวจุดนะครับ ต่อไปครับในข้อที่สามสิบสอง เขาบอกว่า ก๊าซไฮโดรเจนที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสมีอัตราการแพร่ ยี่สิบสี่ เมตร ต่อวินาที ก๊าซไฮดราซีนนะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการแพร่ระยะทาง หกร้อย เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลักษณะคล้ายกับข้อตะกี้ต้องหาอัตราการแพร่ก่อน นะครับ เราถึงจะ หาระยะทางอ่ะ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ square root เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง อย่าลืมอัตราการแพร่นั้นแปรผกผัน แปรผกผันกับมวลโมเลกุล นะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ สามสิบสอง ส่วนสองนะครับ เราก็จะได้ว่า อาร์ สอง หรืออัตราการแพร่ของไฮดราซีนเนี่ยเป็น หก เมตรต่อวินาที งั้น R เท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา แทนค่าหาเวลาออกมาก็ หนึ่งร้อย วินาทีนั่นเอง อันนี้ก็จะ เป็นสิ่งที่ ตรวจสอบขั้นพื้นฐานว่าหาระยะทางหาเวลา ได้ถูกต้องไหม นะครับ โอเคต่อไปครับ สามสิบสาม ข้อความในข้อใดถูกต้องที่สุด ตอนนี้ละถือจะต้องระวังแล้วนะครับ ทฤษฎี กฎเกณฑ์ต้องแม่น แก๊สทุกชนิดจะมีอนุภาคที่เล็กที่สุดคือโมเลกุล ถูกครับ นะฮะ แก๊สจริงมีความยืดหยุ่นสมบูรณ์แบบผิดเพราะแก๊สจริง นะ มันจะไม่มีความยืดหยุ่นสมบูรณ์แบบเพราะอะไรเพราะมีแรงยึดเหนี่ยว นะฮะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ทำให้โมเลกุลนี้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อิสระ นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นก๊าซสมบูรณ์แบบปั๊บหรือ ideal gas ปั๊บใช่ นะฮะ ก๊าซสมบูรณ์แบบมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนจากกฎของบอยล์กฎของชาลส์ผิด ก๊าซสมบูรณ์แบบไม่เบี่ยงเบนนะครับแต่ก๊าซจริงจะเบี่ยงเบน นะฮะณอุณหภูมิเดียวกันแก๊สมีโมเลกุลมากกว่ามีพลังงานจลน์น้อยกว่าผิดครับ แก๊สทุกชนิดณอุณหภูมิเดียวกันต้องมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากันครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ต้องเป็นข้อที่หนึ่งครับ นะอันนี้ เห็นไหมฮะถ้าทฤษฎีจลน์เราไม่แม่น ข้อนี้ หลงกลแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องระวังเลย นะครับ ต่อไปครับข้อที่สามสิบสี่นะครับ อีเทนหรือ ซี สอง เอช หก กับซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ หนักเท่ากันบรรจุในภาชนะที่มีปริมาตรเท่ากันข้อความในข้อใดถูกต้อง อ่า อีเทนและซัลเฟอร์ไตรออกไซด์มีจำนวนโมเลกุลเท่ากันณอุณหภูมิเดียวกันข้อนี้ ผิดครับ เพราะอีเทนและซัลเฟอร์ ไตรออกไซด์ น้ำหนักเท่ากันแต่ จำนวนโมลไม่เท่ากันทำไมถึงจำนวนโมลไม่เท่ากันเพราะ มวลโมเลกุลของทั้งสองตัวนี้ไม่เท่ากันเพราะนั้นจะบอกว่า จำนวนโมเลกุลเท่าเนี่ยโมลเท่าเมื่อมวลโมเลกุลไม่เท่าน้ำหนักเท่าเนี่ย มันก็จำนวนโมลไม่เท่านั่นเองมันข้อหนึ่งเป็นข้อที่ไม่ถูกต้อง ข้อสอง อีเทนมีมีจำนวนโมเลกุลมากกว่า ซัลเฟอร์ไตรแต่ อีเทน ความดันน้อยกว่าอันนี้ข้อความแรกถูกผิดข้อความหลัง เมื่อโมลมากกว่าหรือจำนวนโมเลกุลมากกว่า บรรจุในภาชนะเดียวกันหรือภาชนะที่มีปริมาตรเท่ากันเนี่ยณอุณหภูมิเดียวกันก็จะมีความดันมากกว่านั่นเอง อีเทนมีความดันมากกว่าซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ณอุณหภูมิเดียวกันอันนี้ถูกต้อง นะ <coughs> อีเทนมีจำนวนโมเลกุลน้อยกว่าซัลเฟอร์ไตรแต่อีเทนมีความดันมากกว่าผิดนะครับผิดตรงช่วงแรกบอกจำนวนโมเลกุลน้อยกว่าเพราะอีเทนมีมวลโมเลกุลมากกว่า เพราะนั้นโมลมันก็แอะ แอะอีเทนนี่มีโมเลกุลน้อยมวลโมเลกุลน้อยกว่าแต่จะมีจำนวนโมลมากกว่าเมื่อน้ำหนักเท่าเพราะนั้นบอกตรงนี้ข้อความนี้ผิด นะครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่สามเพราะนั้นตรงนี้เวลาคิดพิจารณาต้องระมัดระวังโดยเฉพาะประเภท น้ำหนักเท่าเปรียบเทียบเนี่ยนักเรียนจะต้องคิดให้ดีนะครับหรือไม่นั้นเธอก็ต้องสมมุติน้ำหนักขึ้นมาเลยแล้วหาจำนวนโมลไว้ก่อน นะครับเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบได้ ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับสมมุติเลย แล้วก็หาออกมานะครับโอเคครับในข้อต่อไปข้อนี้ เขาบอกว่าถ้าแก๊ส X Y และ Z มีปริมาตรเท่ากันภายใต้อุณหภูมิและความดันเดียวกัน ถ้า M มวลเป็นมวลเท่ากับมวลโมเลกุล R แทนอัตราการแพร่ ข้อใดเป็นไปได้ อันนี้เขาเปรียบเทียบมวลโมเลกุลอย่าลืมนะอัตราการแพร่เนี่ยแปรผกผันกับรากที่สองของมวลโมเลกุลหรือว่าง่ายๆมวลโมเลกุลมากอัตราการแพร่น้อยมวลโมเลกุลน้อยอัตราการแพร่มาก เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง บอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ มากกว่า เอ็ม วาย มากกว่า เอ็ม แซด และไปบอกว่า อาร์ เอ็กซ์ มากกว่า อาร์ วาย ว่า อาร์ แซด ผิดเลย เพราะมันไม่ได้แปรผันตามมวลโมเลกุลมันผกผัน มันต้องบอกตรงกันข้าม เอ็ม วาย มากกว่า เอ็ม เอ็กซ์ มากกว่า เอ็ม แซด อาร์ แซด มากกว่า อาร์ วาย มากกว่า อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ เวลาสรุปให้ขึ้นต้นเนี่ยถูกแต่ตัวกลางผิด เพราะ ตัวที่สองนั้นคือ เอ็ม เอ็กซ์ แต่ เอ็ม เอ็กซ์ จะไปมากสุดเมื่อ เอ็ม เอ็กซ์ จะไปน้อยสุดนะฮะ ไม่ได้ต้องเป็นตัวกลางเพราะนั้นผิดตรงการเปรียบเทียบ เอ็ม วาย มากกว่า เอ็ม แซด มากกว่า เอ็ม เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น อาร์ เอ็กซ์ มากกว่า อาร์ แซด มากกว่า อาร์ วาย ถูกต้องเลย เอ็ม แซด มากกว่า เอ็ม วาย มากกว่า เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ แซด ไม่ได้ มันเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบว่าแปรผันตามมาผิดเลย อันคำตอบข้อนี้เป็นข้อที่สามครับเห็นไหมฮะ ทฤษฎี นะครับเปรียบเทียบออกข้อสอบได้ง่ายกว่าการคำนวณเพราะการคำนวณตัวเลขออกมา ตรงๆแต่เปรียบเทียบไม่รอบคอบหน่อยเดียว หรือทฤษฎีเราไม่แม่น นิยามเราไม่แม่นเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ เอาละครับดูในข้อต่อไป สามสิบหก นำก๊าซไฮโดรเจน สี่กรัมมีเทนแปดกรัม บรรจุในภาชนะที่มีปริมาตร สองจุดสองสี่ ลิตรที่ เอส ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาจะวัดความดันในภาชนะใบนี้มีค่าเท่าไหร่ เราจะเห็นว่ามีแก๊สผสมอยู่สองอันบรรจุในภาชนะเดียวกัน อันนี้ เราจะต้องหาโมลของแก๊สทั้งสอง แล้วเอามารวมกัน แล้วไปหาความดันอีกทีหนึ่ง โมลของไฮโดรเจนโมลของ มีเทนก็ได้ออกมาเป็น สองจุดห้า โมล พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที P คูณ สองจุดสองสี่ เท่ากับ สองจุดห้า คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณด้วย สามร้อย อย่าลืมนะองศาต้องทำเป็นเคลวิน เพราะฉะนั้นได้ออกมา ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หก บรรยากาศเห็นไหมครับพอเราคำนวณตรงนี้ตัวเลขไม่ผิดปั๊บเรียบร้อย ข้อนี้ อา อาจจะเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างนั่นนิดนึงตรงที่ว่าเอาแก๊สมาผสมกัน แก๊สมาผสมแต่เราเราคิดเราคิดโมลก็ต้องหาโมลทั้งสองอันแล้วมาบวกกัน ทั้งมีเทนและไฮโดรเจนไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีต่อกัน นะครับ <coughs> ต่อไปครับข้อที่สามสิบเจ็ด คาร์บอนไดออกไซด์ถูกทำอย่างไร จึงจะกลายเป็นของเหลว คาร์บอนไดออกไซด์ปกติเป็นแก๊ส ในการที่จะทำให้เป็นของเหลว ก็จะต้อง อามีเพิ่มอุณหภูมิลดความดันลดอุณหภูมิลดความดันลดอุณหภูมิเพิ่มความดัน แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเพิ่มความดันต้องลดอุณหภูมิเพิ่มความดันเพื่อให้โมเลกุลเคลื่อนไหวช้าและอยู่ใกล้ชิดกันทำมีผลทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นจากแก๊สก็จะกลายเป็นของเหลวนั่นเอง นะครับ อ่าล่ะครับ ดูข้อต่อไปครับ ข้อที่ สามสิบแปดในการกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศก่อนนำไป ทำไนโตรเจนเหลว นะ เราจะทำไงผ่านไปยังอลูมินา ผ่านแผ่นแผ่นพรุน ผ่านไปยังสารละลายอัลคาไลน์ไพโรแกลอน ผ่านไปยังสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอาละครับถ้าเรามาดูอลูมินานี้จะ ใช้ กำจัดละอองน้ำมันในอากาศนะครับ ผ่านแผ่นพรุนตัวนี้จะเอาไปใช้ ขั้นตอนในการทำ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหลวให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แข็งแต่อันนี้ทำทำไนโตรเจนเหลวไม่เกี่ยวข้อง ผ่านไปยัง สาหร่ายอัลคาไลน์ไพโรแกลอนอันนี้เป็นตัวดูดซับ ออกซิเจน แต่เขา บอกว่ากำจัดคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้น ผ่านไปยังสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือสารละลายเบสจะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เกลือคาร์บอเนตนะครับนั่นก็เลยเป็นวิธีการที่กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีนั่นเองคำตอบเป็นข้อที่สี่นะครับเห็นไหมครับ ในตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานที่ถ้าในโรงเรียนชอบออก ใน ในมหาวิทยาลัยก็ สอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือสอบเข้าตรงต่างๆนักเรียนก็ต้องระวังนิดนึง สิ่งเหล่านี้มี มีสิทธิ์ที่จะออกได้ทั้งนั้น เอาละครับเรามาดูสามสิบเก้า จะต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เหลวกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แข็งหรือน้ำแข็งแห้ง ลดอุณหภูมิเพิ่มความดันอีกครั้ง อัดผ่านแผ่นพรุน บรรจุในถังรักษาอุณหภูมิ ลดความดันลดอุณหภูมิ ขั้นตอนตอนที่ทำให้เหลวกลายเป็นแข็งนั้นต้องไปอัดผ่านแผ่นพรุนนะครับ นะเราเหมือนมันก็คล้ายๆกับเวลาเราทำน้ำแข็ง เกล็ดนะครับ อันนั้นเราจะพ่นละอองน้ำ อันนี้ก็เหมือนกัน คาร์บอนไดออกไซด์เหลวเราไปแผ่นพรุนมันจะกระจาย กลายเป็นฝอยๆแล้ว ดูดเอา ความเอาความร้อนออกก็จะทำให้มันกลายเป็นของแข็งได้ง่ายขึ้นนั่นเองนี่ก็เป็นกรรมวิธีในการทำน้ำแข็งแห้งนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าต้องการรักษาร่างกายของมนุษย์ที่ติดเชื้อเอดส์เอาไว้เมื่อถึงเวลาที่ยารักษาโรคเอดส์ได้ก็ปลุกขึ้นให้ตื่นขึ้นมารักษาโรคเอดส์ เราจะทำอย่างไรหนึ่งแช่ในน้ำแข็งแห้งโอ้อันนี้ปัญหาเยอะเลยเพราะต้องทำน้ำแข็งแห้ง กันดูตลอดเวลา แช่ในไนโตรเจนเหลว นะ เอาละครับ สิ่งที่ในปัจจุบันที่ มีมีการทำแล้วมีบริษัทรับเลยนะฮะที่จะรักษาร่างกายน้ำแข็งแห้งยังไม่ใช่วิธีการที่สามารถที่จะเก็บรักษาเซลล์ของร่างกายได้ก็คือต้องแช่ในไนโตรเจนเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นข้อสองนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นการจบในช่วงที่สี่ นะครับ ถ้านักเรียน ทำมาแล้วเนี่ย นักเรียนทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นักเรียนก็ สามารถที่จะไปเลือกทำ ขั้นประยุกต์ซึ่งมันก็จะยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นเราทำโจทย์แบบพัฒนา มันจะทำให้เรา มีความรู้สึกการพัฒนาของตัวเอง แล้วจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีกว่าที่จะทำโจทย์ ทีเดียวยากจน ทำไม่ได้ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความรู้สึกของเราแต่ทั้งที่เรารู้แต่โจทย์มันยากเกินไปเพราะฉะนั้นค่อยๆพัฒนาไปอย่างนี้นะฮะเอาละ ติดตามทำโจทย์ขั้นประยุกต์